มีเงินน้อย อยากได้อานิสงส์มากๆ ต้องทำบุญอย่างไร หลวงพ่อฤาษีลิงดำตอบปัญหาธรรม ผู้ถาม ลูกเป็นคนยากจนมีเงินน้อย อยากจะได้อานิสงส์มากๆ ต้องทำบุญอย่างไรดีคะ หลวงพ่อตอบ คืออานิสงส์จริงๆ ต้องทำบุญให้มากที่สุด เท่าที่จะพึงทำได้ สมมุติว่าเรามีเงินอยู่แค่สิบบาท จะไปมาที่นี่เสียค่ารถหกบาท กินก๋วยเตี๋ยวสามบาท ได้ครึ่งชามแล้ว หมดไปเก้าบาท เหลือหนึ่งบาท เขียนที่หน้าซองเลยว่า เงินนี้ถวายสังฆทาน วิหารทาน และธรรมทาน อันนี้อานิสงส์มากเหลือเกิน จำนวนเงินเขาไม่จำกัด เขาจำกัดกำลังใจ ถ้ากำลังใจมุ่งด้านดีนะ การทำบุญมากๆ คำว่าทำมาก หมายความว่าทำบ่อยๆ แต่คำว่าบ่อย ไม่ต้องทุกวันก็ได้นะ คำว่ามาก หมายความว่าทำเต็มกำลังที่พึงทำได้ ไม่ใช่ขนเงินมามาก เวลาทำบุญต้องดูก่อนว่า ค่าใช้จ่ายเรามีความจำเป็นเพียงไร ไอ้เงินที่มีความจำเป็นอย่านำมาทำบุญ มันจะเดือดร้อนภายหลัง และให้เหลือส่วนนั้นไว้บ้าง แล้วแบ่งทำบุญพอสมควร และประการที่สอง การทำบุญถ้าใช้วัตถุมากๆ แต่กำลังใจน้อย ก็มีอานิสงส์น้อย ถ้าอยากใช้วัตถุน้อย กำลังใจมีมาก ก็มีอานิสงส์มาก อย่างถวายสังฆทานที่บรรดาโยมพุทธบริษัทนำมานี่ ลงทุนไม่มาก แต่อานิสงส์มหาศาล ความจริงถ้าพูดถึงอานิสงส์กันจริงๆ รู้สึกว่าจะมากกว่าจัดงานที่บ้าน หรือที่วัดตั้งเยอะตั้งแยะ ทั้งนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าการถวายสังฆทาน เราทำกันแบบเงียบๆ ไม่มีกังวล การบำเพ็ญกุศลแต่ละคราว ถ้ามีกังวลมาก อานิสงส์มันก็น้อย เพราะว่าจิตที่เราเข้าสู่กุศล มันห่วงงานอื่นมากกว่า ไม่ตั้งจิตโดยเฉพาะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การถวายสังฆทานในหมู่ ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป ตามพระวินัยท่านเรียกว่าคณะสงฆ์ ถ้าต่ำกว่านั้น เป็นคณะบุคคล ถ้าบุคคลเดียว เป็นปาติปุคลิกทาน ทานโดยเฉพาะ ทีนี้การถวายสังฆทานแก่พระสงฆ์เป็นหมู่ มีอานิสงส์มาก เรื่องนี้ก็มีตัวอย่าง คนที่มีทรัพย์น้อยทรัพย์มาก อย่างท่านอินทกะเทพบุตร กับอังกุระเทพบุตรไงล่ะ ท่านอังกุระเทพบุตร ทำบุญนอกเขตพระพุทธศาสนา เวลานั้นพระพุทธศาสนาไม่มี ตั้งโรงทานแปดสิบโรง ให้ทานถึงสองหมื่นปี เลี้ยงคนกำพร้า คนตกยาก คนเดินทาง พอตายจากความเป็นคนไป ก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุด เพราะเขตของบุญเล็กไป คนไร้ศีลไร้ธรรมใช่ไหม ตรงกันข้าม ท่านอินทกะเทพบุตร เกิดเป็นคนจน พ่อตาย ตัดฟืนเลี้ยงแม่ ก็ไม่ได้ตัดมาขายมากมาย เอาแค่วันๆพอกินพอใช้ไปวันๆ วันหนึ่งพระสงฆ์เดินผ่านไปที่นั่น ท่านมีโอกาสได้ถวายทาน ในฐานะไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อน คนจนจะมีอะไรนักหนาใช่ไหม เพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น อาศัยคุณความกตัญญูรู้คุณหนึ่ง แล้วก็ถวายสังฆทานหนึ่ง สองอย่างด้วยกัน ตายแล้ว ไปเป็นเทวดาที่มีบุญมากสุดในดาวดึงส์ นอกจากพระอินทร์แล้ว ไม่มีใครโตกว่า ฉะนั้นการทานไม่จำเป็นต้องมีเงินมาก ถึงเราจะมีเงินน้อย แต่การทำบุญก็ขึ้นอยู่ที่จิตใจ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ เจริญพร